ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ลงวันที่หนึ่งก็ขอสวัสดีปีใหม่ไว้เลยนะครับ ก็อัดวันที่ยี่สิบเก้านะ ก็ ขอให้ เอ่อ รักษาสุขภาพตัวเองในวันปีใหม่ด้วยนะครับ หมายถึงตัวเองด้วย หมายถึงตัวผมเองด้วยด้วยเนี่ยแหละนะครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองไว้ด้วยนะ ก็ กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วส่วนใครที่กำลังจะกลับเอ่อ ต่างจังหวัด หรือ กำลังจะกลับกรุงเทพ กลับมาจากต่างพอไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วพอเขาดาวปีใหม่เสร็จอยากจะกลับตรงเอ่อกำลังจะกลับกรุงเทพก็ขอให้กลับแบบปลอดภัยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังนะ ใครที่กำลังเป็นสภาวะ Burnout Syndrome หรือแปลตรงตัวก็หมดไฟในการทำงาน หนังเรื่องนี้จะมอบ passion กับตัวคุณ กับหนังสัญชาติอังกฤษสุดสำเร็จสุดเชยและเฉ่ม แต่เพลินมากกับแนวดราม่า comedy ที่มีความเป็นชีวประวัติและประวัติศาสตร์ The Lost King กษัตริย์ที่สาบสูญ ใครรักประวัติศาสตร์เหมือนผมจะชอบเรื่องนี้ ผมเป็นคนที่รักประวัติศาสตร์โลกมากๆ และชอบศึกษาเรื่องสงครามกุหลาบมากๆ ใครรักประวัติศาสตร์ต้องรู้จักสงครามกุหลาบ และตำนานเจ้าชายในหอคอยอย่างพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้าและเจ้าชายริชาร์ดแห่งยอร์ก รวมถึงปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ทิวดอร์อย่างเฮนรี่ที่เจ็ดต้องรู้จักกับบุคคลสำคัญที่ได้ชื่อว่ากษัตริย์ที่สาบสูญ ท่านนี้ที่อยู่ในงานของเชคสเปียร์อย่างพระเจ้าริชาร์ดที่สามแน่นอน กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ยอร์ก หนังเรื่องนี้เอาใจสาวกคนชอบริชาร์ดที่สามและไม่ชอบงานเชคสเปียร์ ซึ่งผมไม่ชอบงานเชคสเปียร์เท่าไหร่ด้วย กับสิ่งที่หนังจะบอกเราคือผู้ชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ ซึ่งใช่ครับเฮนรี่ที่เจ็ดชนะในทุ่งบอสเวิร์ธ ดังนั้นผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์ แล้วเชคสเปียร์ล่ะ เชคสเปียร์เขียนบทละครขึ้นมาโดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ มันจึงไม่จริงไปทั้งหมด และหนังเรื่องนี้ก็เล่าออกมาได้ดี นะ ของตัวละครหญิงที่มาจากเรื่องจริงที่เป็นเรื่องใหญ่ราวๆปี สองพันสิบห้า ที่ค้นพบศพ เอ่อของพระเจ้าริชาร์ดที่สาม เรื่องนี้เล่าเรื่องราวของเธอที่ใช้ passion และความรู้สึกนำทางในการตามหา ศพจนพบ เป็นหนังที่มอบ passion ให้เราจริงๆครับ มันให้ความ feel good กับเรา ตัวหนังมีการนำเสนอ เอ่อ ของหนังแบบจะเรียบง่ายก็เรียบง่ายจริงๆ เดาบทสรุปได้ไม่ยาก โดยเฉพาะคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์จะรู้เลยว่าบทสรุปจะเป็นยังไง เพราะนี่คือหนังที่สร้างจากเรื่องจริง เรารู้อยู่แล้วครับว่าเหตุการณ์ สองพันสิบห้า จะเป็นยังไง ถึงเดาง่ายรู้บทสรุปไม่ยากแต่ระหว่างการเล่าการเดินทางของเรื่องเนี่ยของหนังเนี่ยมันเต็มไปด้วยความน่าประทับใจและความอบอุ่นที่จะช่วยปลุกคนหมดไฟให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งได้ผมก็หมดไฟเหมือนกันช่วงนี้ นะ เรื่องนี้มันช่วยฉุดผมขึ้นมาจากความท้อแท้และหมดกำลังได้พอสมควรเขาถ่ายทอดอารมณ์ของ พลังตัวละครที่ส่งผ่านนักแสดงมาให้คนดูได้ ในการแบบไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทุกรูปแบบนะครับเธอพยายามพิสูจน์เรื่องราวที่ตัวเธอหลงไหลถึงแม้จะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาแต่ด้วยความพยายามต่อสิ่งที่ตนชอบที่จนเออแบบที่ตนสนสนใจที่จนเฉย <laughs> นอนไม่พอครับ นะมันทำให้แบบประวัติศาสตร์ชาติอังกฤษเนี่ยและคนทั่วโลกเนี่ยต้องอึ้งตะลึงกับสิ่งที่เธอเนี่ยค้นพบกับ กับความลับทางประวัติศาสตร์ ชิ้นสำคัญ มันเป็นประเด็นที่ทำให้คนหมดไฟแบบผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างผ่านตัวละครตัวนี้ อย่างชัดเจน ราศีนักแสดงช่วยให้ ช่วยส่งให้บทตัวละครตัวนี้เนี่ยออกมาได้ถึงคนดูจริงๆ ผมสัมผัสได้ถึงทักษะการแสดงของนักแสดงที่ ช่วยแบกหนังเรื่องนี้เอามากๆด้วยการดีไซน์ character ของตัวละครนี้ออกมาในรูปแบบของตัวนักแสดงเองจนตัวละครมีมิติและเสน่ห์ที่น่าติดตามจนหยุด เอ่อจนหยดสุดท้ายเออโอ้ย นอนไม่พอ สมองคิดอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยนะ แถมการเล่นนะครับโทนบรรยากาศในช่วงเวลาที่ดูแล้วแบบแฟนตาซีสุดๆช่วยส่งอารมณ์เอามากๆครับดูแฟนตาซีดีนะแต่ก็เป็นแฟนตาซีที่ดูธรรมดาไม่ได้อลังอะไรมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความแฟนตาซีคือบรรยากาศโทนในการเล่าเรื่อง แล้วก็ในช่วงแบบ การเล่าเรื่องในช่วงเวลานั้นน่ะ บรรยากาศและโทนในช่วงเวลานั้นน่ะรวมถึง sound ประกอบในซีนนั้นๆที่มันช่างแปลกไปจากช่วงเวลาอื่นๆของตัวหนังโดยสิ้นเชิง หนังมีจุดแปลกๆของมันครับความแฟนตาซีมันดูเพ้อเจ้อไปสักหน่อยแต่ก็สร้างสีสันได้ดี เวลาตัวละครเห็นบางอย่างก็ทำให้เราขนลุกได้พอสมควรเพราะมันสัมผัสได้ถึงความแฟนตาซีในรูปแบบที่พิลึกกึกกือที่แปลกใหม่ดีสำหรับผมและเริ่มเข้าใจหัวอกคนที่ถูกลืมในหน้าประวัติศาสตร์มากขึ้นและในรูปแบบของคนที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ถึงรสชาติหนังจะจืดไปสักหน่อยแต่ก็อัดแน่นและเน้นไปด้วยประวัติศาสตร์พร้อมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมแถมด้วยความย่อยง่ายของตัวหนังเข้าไปอีกคนชอบประวัติศาสตร์ก็ feel good ครับคนดูทั่วไปก็ feel good แถมได้ passion ไปอีกก็ยากที่จะปฏิเสธครับว่าหนังนั้น ไม่ดี นะครับหนังมันดีครับและหนังมันดีจริงๆไม่ได้แย่อะไรเลย นะครับแค่บทมันอ่อนไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลยครับหนังได้เคมีนักแสดงกับการแสดงที่เต็มไปด้วยอารมณ์และ passion ในการแบกเรื่อง ในการแบบหนังเท่านั้นเองครับหนังไม่ได้โดดเด่นอะไรยังคงอยู่ใน safe zone นะอยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่ได้เล่นยากไม่ได้เล่นท่าเยอะ ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับไม่ได้ไปในทางสุ่มเสี่ยงแต่จังหวะการเล่าและ dialogue ของของมันเนี่ยดูแบบลงตัวมากๆมากจริงๆเขาร้อยเรียง dialogue เรื่องราวของหนังและตัวละครได้ลงตัวมากๆตัวหนังก็ดีครับเอาไปเลย เจ็ดจุดสอง เต็มสิบ คนรักประวัติศาสตร์อย่างผมให้ เก้า เต็มสิบ ช่วงหลังรู้สึกจะพูดไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ฮะตัวผมเนี่ยขอโทษนะครับคือนอนไม่พอจริงๆ ฟังงงๆก็ขออภัยด้วยในฐานะคนรักหนังก็เพลินดีในฐานะคนรักประวัติศาสตร์ก็สนุกมาก นี่คือสิ่งที่จะบอกครับ ตอนออกจากโรงเด็กผู้หญิงก็ยังพูดกันเลยครับว่าเพลินดีแล้วก็ค้นหาทาง Google ครับแล้วก็พูดว่าเฮ้ยเรื่องเรื่องจริงว่ะ เออเฮ้ยมันเรื่องจริงว่ะมันสร้างจากเรื่องจริงจริงๆว่ะ ปีก็ตรงกับในหนังเลยในหนังที่มันเออเป็นวันฝังศพก็ตรงกันเออสองพันสิบห้าเออว่ะมันมันเออ เออเฮ้ยผมก็ดีใจครับที่มีคนสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นก็ฟีลกู๊ดครับต่อผมมาก ได้พลังบวกดีก็นะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรพูดติดขัดหรือพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยนะครับพอดีนอนไม่พอนะ นอนไม่พอจริงๆนะนอนไม่พอมาก แล้วก็เริ่มเป็นหวัดด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios.